ครับก็สวัสดีครับมาพบกันอีก กับตอนที่สองในการ ทำสาวเรือยาวจำลองนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้ว ที่เราใส่บล็อกไม่ได้เนาะ ใส่บล็อกที่เราใช้อยู่ประจำมันใส่ไม่ได้ ที่ผมมาทำบล็อกไม้ขึ้นมา เป็นบล็อกเฉพาะกิจ นะ เดี๋ยว เอาใส่ดู แต่ก่อนจะใส่บล็อกนี่เดี๋ยวผมต่อต่อท้องเรือก่อนนี่ต่อที่หัวนึงนะ นี่ครับต่อ เดี๋ยวจะต่อด้านท้าย ต่อเพิ่มความยาวไป เดี๋ยวเราใช้ขี้เลื่อยนะฮะเป็นตัวเชื่อมติดก่อนจะหยอดกาว เราก็หยอดไปเลยไอ้ใส่ขี้เลื่อยไปเลยแล้วเดี๋ยวเราต้องมาขุดมาแต่งอีก อาจจะไม่เรียบไม่สวยไม่เป็นไร ใส่ขี้เลื่อยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ เสร็จแล้ว ไอ้ต่อต่อไม้ท้องเรือเนี่ย ผมจะต่อให้ ด้านบนนะ ไม้ไม้ใหม่กับไม้ท้องเรืออันเก่าเนี่ยให้มันเสมอกันด้านด้านในนะ เนี่ย ส่วนด้านนอกเนี่ยมันไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราต้องมาเหลาอีก เราก็เอาข้างในให้เท่ากันไว้ก่อน เวลาเราขุดหรือว่าเราขัดเราแต่งเนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้นครับ ต่อไปก็เดี๋ยวใส่บล็อก แล้วก็หยอดกาวเนาะ ผมจะใช้บล็อกตัวเดียวนะ วางตำแหน่งให้ไอ้กรงกรงที่ว่าเราหาแนวไว้ ทำไมถึงใช้บล็อกตัวเดียว ใช้บล็อกตัวเดียวมันก็ ยังไงอ่ะ มันสำหรับผมนะ ผมที่ผมใช้บล็อกตัวเดียวนี่เพราะว่า เวลาเราวางไม้ด้านข้างไปแล้วเนี่ย มันจะได้ไม่เป็นการบังคับไม้จนเกินไปเนาะเพราะว่า นี่เราไม่ได้ตีเส้นหาศูนย์กึ่งกลางใช่ป่ะ ถ้าเกิดเราใส่บล็อกท้าย หัวกับท้ายอีก สามตัวเนาะ มันก็จะเป็นการบังคับไม่ให้ไม้ข้างไปทางไหนเลย ทีนี้ถ้าเกิด บล็อกสามตัวไม่ได้สวนกันปุ๊บ เรือมันก็จะจะเบี้ยวเนาะ หัวกับท้ายจะไม่ตรงกันแล้วก็ระหว่างกลาง เพราะฉะนั้นตอนที่ผมทำสาวนี่ผมจะ ใช้บล็อกตัวเดียว กึ่งกลางเลย หรือแม้แต่เรือขึ้นใหม่ผมก็จะใช้บล็อกตัวเดียวเหมือนกันนะครับ ไปก็ เอาไม้ด้านข้างใส่ เดี๋ยววัดไม้ท้องเรือก่อนว่าเราจะยาวเท่าไหร่ เดี๋ยวตัดออก ตัดออกหน่อยนึง ครับก็ หลังจากต่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใส่บล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาท้องเรือนี่ขึ้นขึ้นแท่นได้เลย ขึ้นฐานนะครับที่เราจะ ขึ้นโครงสร้างเรือยาวจำลองนะครับ นี่นะ นี่ครับมาขึ้น ตรงนี้เป็นช่วงหัวเนาะ เสร็จปุ๊บตอกตะปูยึดไว้ ตอกท้ายด้วยนะครับ พอตอกเสร็จแล้วก็ เอาไม้ด้านข้างที่เราเตรียมไว้นะครับมาใส่ ใส่ก็เหมือนกับขั้นตอนที่ผม ขึ้นเรือขึ้นโครงสร้างเรือให้ดูนั่นแหละครับ ขั้นตอนเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะ แต่อันนี้มันจะเป็นการทำสาวเนาะ การแก้ก็จะดู ยุ่งยากหน่อย ครับก็จะได้ประมาณนี้ พอเราเข้าสองสอง เอาไม้เข้าสองด้านแล้วนะครับ นี่ รู้สึกว่า ด้านหลัง ด้านหลังไม้เนี่ยจะไม่เท่ากัน เดี๋ยวเรามาเสริมใหม่ได้เดี๋ยวเราซอยไม้แล้วก็มาเสริมใหม่ได้ นะครับ เพราะนี้ยังต่ำกว่าบล็อกอยู่ อันนี้ก็เริ่ม หยอดกาวก่อน ใช้ขี้เลื่อยนะครับเป็นตัวยึด แล้วก็หยอดกาวเดี๋ยวเหยียบไฟหน่อย อีกด้านหนึ่ง ดูหัวให้เท่ากัน ใช้ขี้เลื่อยนะครับอุดเข้าไปในร่องก่อน แล้วก็หยอดกาว นะครับ เสร็จแล้ว พอกาวแห้ง เราก็มาบีบ พอกาวแห้งดีแล้วนะครับที่ ตรงตรงหัว เราก็จะใช้ลวดนะครับมัด มัดช่วงหัวเรือนะครับ ไม่น่าจะอยู่เดี๋ยว เพราะว่าต้องหยอดอีกด้านหนึ่ง เอา หยอดสองด้านเลยดีกว่า งานแก้นะครับก็ตามหน้างานไป อีกด้านหนึ่งนะครับ ต้องยึดให้อยู่ ถ้ายึดไม่อยู่เดี๋ยวเวลาเราบีบแล้วมันจะหลุด หลุดเราต้องมาเสียเวลาแก้อีก เอาขี้เลื่อยอัดทั้งนอกทั้งในเลย แล้วก็หยอดกาวไป บล็อกนี่ไม่ต้องห่วง ทุบทิ้งเลย เสร็จแล้วแกะแล้วทุบทิ้งเลย ดูโครงสร้างจะเล็กหน่อยเนาะ โค้งนี่ผมทำ เอ้ย บล็อกนี่ผมทำไว้สี่เซน สี่เซนครึ่งเนาะ แต่ขึ้นโครงแล้วได้ประมาณสี่ สี่เซนสามมิล หายไปสองมิลนะ อืม สี่เซนสามมิล หาย หาย หายไปสองมิลนะ วงในนะนี่ ผมวัดวงในนะ ไม่ใช่วงนอก เดี๋ยวเราต้องเสริม แต่ว่าขึ้นโครงอันนี้เสร็จ ขึ้นคร่าวๆเสร็จแล้วก็เดี๋ยว เสริมไม้ เสริมไม้สองด้านอีก สักด้านละครึ่งเซน แล้วก็เดี๋ยวมันจะขยับออกอีกได้ประมาณ สี่เซนครึ่ง กาวแห้งแล้วเราก็บีบ บีบตรงหัวแล้วก็มัดลวด ครับผม อันนี้ก็มัด มัดลวดอันด้านท้ายนะครับ แล้วก็ อันนี้ด้านหัว เนี่ย ยับกล้องให้เห็น นี่ มัดเสร็จแล้ว ก็ จะได้ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็มาจัดทรงอีกทีหนึ่ง นะครับ จะจัดทรงก็คือเล็งให้มันได้รูปเรือเนาะ เล็งให้มันเข้ารูป ก่อนจะเล็งเราเอาดินสอเมจิ ขีดขอบไม้สักหน่อยหนึ่งนะครับ มันจะได้มองง่ายๆเนาะ จะได้มีแนวให้เราสังเกต ครับก็อันนี้ผมขีด ขีดดินสอ ขีดขอบไม้นะครับ เพื่อให้มัน เป็นแนวเพื่อให้เราได้สังเกตครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถอดกล้อง ถอดโทรศัพท์ออกจากขาตั้งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอามา ถ่าย ถ่ายกล้องหลังแล้วก็ ถ่ายให้ดูนะครับว่าทรงมันได้ไปประมาณไหนนะครับ ครับ อันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ ให้ดูนะครับ ว่าเรือที่เราแก้แล้วจะได้ทรงประมาณไหน อันนี้มองจากหัวไปท้ายนะครับ นี่ จะได้ประมาณนี้เลย นะครับ แต่อีช่วง บล็อกเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณสี่เซน สี่สอง สี่เซนสองมิลนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเสริม เสริมให้มันได้สักสี่เซนครึ่งนะครับ พอเรือมาแคบมากเลย ครับ อันนี้ยังไม่ได้จัดทรงนะครับเนี่ย อันนี้แค่ ขึ้นรูปไว้ มัดหัวมัดท้ายนะใส่ไม้ข้างมัดหัวมัดท้ายนะ เดี๋ยวต้องขยับอีกทีนึงนี่คือจะเบี้ยวๆหน่อยๆนะครับ นี่มีรอยต่อไม้จีมเลย นี่ครับในช่วงท้ายนะ ต้องเสริมครับต้องเสริมเสริมด้านข้างออกอีกหน่อยนึง ให้ให้มันสูงขึ้นอีกหน่อยนึงครับ นี่แล้วก็ด้านท้องที่ช่องโหว่นี่แล้วต้องเสริมไม้อีก นะครับ นี่ยังเบี้ยวเบี้ยวอยู่นะครับเดี๋ยว จัดทรงหยอดกาวนะครับ อันนี้ผมได้เอาขี้เลื่อยนะครับใส่ไว้ตรง ตรงสุดไม้ท้องเรือนะครับแล้วก็ อัดกาวลงหยอดกาวลงไปนะครับเพื่อที่จะให้ล็อก ล็อกหัวเรือไว้ไม่ให้มันขยับเขยื้อนนะครับ เพราะว่าผมเล็งเล็งทรงแล้วนะครับว่าทรงเขาได้ ผมก็ ยึดด้วยขี้เลื่อยกับกาวนะครับ นี่ทรงเรือจะประมาณนี้ก็มองไปที่เส้นสีเมจินะครับ ส่วนทางท้ายก็เหมือนกันครับเล็งแล้วได้ก็ทำเหมือนกันทำเหมือนกับตรงหัวเรือนี่ คือหยอดหยอดขี้เลื่อยกับกาวไว้นะครับ ต่อไปก็ ยึดได้เลย นะครับยึด ยึดตามขอบไม้นะครับระหว่างไม้ใหม่กับไม้เก่าเนี่ย ใช้ขี้เลื่อยอัดตรงไหนห่างกับขี้เลื่อยอัดกาวหยอดตรงไหนสนิทก็กาวหยอดได้เลย ครับผมเดี๋ยวผมหยอดให้ดู ครับอันนี้ผม ไล่หยอดกาวมา เสร็จมาด้านหนึ่งแล้วนะครับ นี่จะมองเห็นอยู่นี่ครับ ผมจะใช้ขี้เลื่อยนะ ยัดยัดเข้าไปก่อนแล้วก็ใช้กาวร้อนหยอดอีกทีนึง เพื่อที่ มันจะได้แห้งเร็วๆเนาะ ใช้กาวร้อนมันจะแห้งเร็ว นะครับ แล้วมันมันมีบางช่วงที่ว่าสนิทก็ไม่ต้องใช้ขี้เลื่อยเนาะมีบางช่วงที่ว่ามันห่างเราก็ใช้ขี้เลื่อย แต่อีตรงเนี้ยเนี่ยนี่นี่ ตรงเนี้ยห่างมาก โอ้หลายมิลเลย สามสี่ มิลเลยเดี๋ยวผมจะ เหลาเศษไม้บางๆอัดเข้ามาแล้วก็ หยอดกาว นะครับ ฝั่งนี้หยอดหยอดหยอดกาวหมดแล้วอัดหมดแล้ว นี่ครับ ฝั่งนี้ก็หยอดไปแล้วนะด้านนอก แล้วก็ด้านใน ด้านในหยอดข้างเดียวเดี๋ยวผมจะ ใส่กาวด้านในให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูให้ดูกันนะครับว่าทรงมันได้ประมาณไหนครับผมเดี๋ยวหยอดกาวก่อน ครับก็ ใส่กาวทั้งนอกทั้งในเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะมาดูกัน <laughs> แกะมาดูพร้อมกันเลย กาวแห้งแล้ว คอนไปไหนแล้ว ตะปูออกก่อน แค่ลงก่อน นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้จากท้าย มาหัว อันนี้จากหัว มาท้ายนะครับ ภายในมันก็จะดูแบบ ไม่ค่อย จะเรียบร้อยเท่าไหร่เนาะ เพราะเรายังไม่ได้ขัด ยังไม่ได้ขุด ยังไม่ได้แต่ง ครับ ส่วนด้านนอกก็จะประมาณนี้เนาะ ไอ้ ตรงไม้ท้องเรือที่ต่อออกมาใหม่เนี่ย มันจะมี มันจะร่องมันจะกว้างเนาะ เดี๋ยวผมเอาเศษไม้อัดใส่ดีกว่า ถ้าหยอดขี้เลื่อยแล้วมันจะดูไม่ค่อยสวย ทั้งสองด้านเลย แล้วก็ทั้งหัวด้วย ครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เอามา ขึ้นโครงให้ดู ครับ ใส่บล็อกเปลี่ยนบล็อกใหม่เนาะ ตอนแรกว่าจะทำ คลิปยาวให้ดูเลย มันยาวเกิน ทำเป็นตอนดีกว่า อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวตอนตอนหน้าก็เหลาขุด เดี๋ยวก็มาทำให้ดูกัน นี่ก็จะประมาณนี้ครับ มันก็จะเล็กหน่อย ช่วงช่วงเรือนี่เล็กเล็ก เล็กไปหน่อย เดี๋ยวเราขุดแล้วจะขัดออกให้กว้าง แล้วก็ เสริมก่อน เดี๋ยว ค่อยๆ ใส่ไม้ให้มันเสมอกัน แล้วก็ ตัดไม้สักครึ่งเซนหรือเซนนึงมาเสริม แต่นี่ก็ลึกแล้วนะเนี่ย ไปดูก่อนว่าจะเสริมมากไหม เพราะเรือมันแคบ แต่มันไปตามหน้างานนะครับ เพราะว่าท้องท้องเรือเล็กมากเลย เรือมาเล็กมาก จะเสริมท้องออกอีกก็ มันต้องก็ต้องใส่ไม้ออก ถึงจะเสริมให้มันเท่ากันได้ ต้องใส่ไม้ออก ใส่ด้านข้างออก ออกเหลือ เหลือท้องไม้มาสักเซนครึ่งได้อะแล้วก็เสริมมันก็เหมือนกับขึ้นใหม่เนาะ มันก็จะดูไม่เหมือนเรือแก้เนาะ เหมือนเรือขึ้นใหม่มากกว่า นี่ก็ท้องเรือไว้เยอะเลย ประมาณสามเซนสองเซนกว่าๆภายในสองเซนกว่า ภายนอกก็สามเซนได้ ครับ เดี๋ยวพอเหลาแล้วมันก็จะเล็กลงอีก พอเหลาแล้วก็จะเล็กลงอีก แต่ก็ยังจะมองเห็นรอยต่อรอยอะไรของไม้ที่เอามาเสริมเอามาแก้นะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ เอาเท่านี้ก็แล้วกัน เดี๋ยว คลิปหน้าขุดขุดเสร็จแล้วก็ขัดให้ดูให้มันเป็นรูปทรงแล้วก็ใส่กรงแล้วมาดูกันว่าจะเป็นเรืออะไร ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ